You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ U21xWorldCup2022 นะครับผมเย่เย่โอ้โหก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งชาติหนึ่งประเทศนะที่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดตัวเล็กที่สุดในรายการแข่งขันครั้งนี้เลยก็เป็นได้นะฮะนั่นก็คือทีมชาติคอสตาริกานั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่า ประวัตินักเตะที่ตัดสินใจเลือกยากมากนะฮะเพราะว่าเขาก็มีนักเตะที่แบบอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายนะครับแต่ทุกคนเชื่อไหมพอผมไปหาดูรายชื่อจริงๆเนี่ยมันมีอยู่คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเฮ้ยอายุน้อย น่าสนใจโปรไฟล์ดีแล้วก็ที่สำคัญเล่นในอังกฤษด้วยนะครับผมนั่นก็คือคนนี้เลยฮะยิวสันเบนเนตนะครับผมยิวสันเบนเนตนะครับและเขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะ โอ้โหคอสตาริกาทุกคน ทีมม้ามืดจากฟุตบอลโลก2ครั้งที่แล้วนะแต่ต้องบอกว่าในครั้งนี้อาจจะดูยากหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าโอ้คู่แข่งเขานี่ก็แบบหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดือดดาลกันมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย การที่เขาเข้ารอบสุดท้ายมาเล่นในฟุตบอลโลกได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นแบบเป็นการยืนยันได้ขั้นหนึ่งกันนะว่าแบบพวกเขาก็ไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า ทีมชาติชุดนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะตัวหลักชุดเดิมจากฟุตบอลโลกครั้งนั้นแหละที่มันโชว์ฟอร์มดีๆนะครับแต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคนนี้ฮะยิวสันเบนเนตนะครับผมเขาเป็นเด็กดาวรุ่งทุก คนคิดว่าอายุเท่าไหร่หน้าตาแบบนี้นะครับสวมเบอร์9ด้วย เฉลยนะทุกคนอายุเพียงแค่18ปีเท่านั้นทุกคนเด็กมาก18ปีถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติคอสตาริกาในครั้งนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมโดยชื่อเต็มๆของเขานะเขาชื่อว่ายูซันฟรานซิสโกเบนเนตวิลกัสนะครับผมก็เป็น4พยางค์เลยนะเกิดวันที่15นะครับผมมิถุนาปี2004นะครับปัจจุบันก็อายุเพียงแค่18ปีอย่างที่ได้บอกไปนะครับผมคือเบนเนตเนี่ยนะครับยูซันเบนเนตเนี่ยนะเอาจริงๆแล้วคือน้องเป็นคนที่ต้องบอกว่า เกิดมานะครับค่อนข้างที่จะหาข้อมูลได้ยากมากแต่ว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาเป็นคนคอสตาริกาแท้ๆเลยนะครับทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนคอสตาริกาแท้ๆทั้งคู่เลยแล้วเขาก็เกิดและโตที่คอสตาริกาทั้งคู่เลยนะครับผมในชีวิตวัยเด็กของเขานะเขามีพี่น้องฝาแฝดอยู่1คนนะครับผมซึ่งตัวพี่น้องฝาแฝดของเขาเนี่ยนะครับผมเขาก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับผมเพียงแต่ว่ายิวสันเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลซึ่งต้องบอกว่าเขาสนใจฟุตบอลตั้งแต่เด็กมานานแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าฟุตบอลโลก 2014 เนี่ยนะครับในครั้งนั้นนะที่คอสตาริกาเนี่ยเป็นม้ามืดนะต้องบอกว่าการแข่งขันในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ ประเทศคอสตาริกาเนี่ยเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเหมือนกับว่ามี inspire มีแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลเยอะมากๆทำให้หลายคนเนี่ยหันมาสนใจกีฬาฟุตบอลเยอะมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่ายิวสันเบเนตเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่แบบได้ inspiration มาจากการแข่งขันในครั้งนั้นมากๆนะครับผมซึ่งโอ้โหเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งบอกว่า เมื่อปี 2021 นะเขาก็ได้เข้าสู่สโมสรนะครับที่ชื่อว่าเฮเลเดียโนนะครับซึ่งก็เป็นสโมสรที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับในประเทศคอสตาริกาเลยแต่ว่าเขาเนี่ยแม่งมีฟอร์มที่ดีมีทรงที่น่าสนใจและ อย่างที่เราทราบกันว่าบรรดาทีมระดับกลางๆของลีกยุโรปต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะมีแมวมองไปตามประเทศแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะมากๆอย่างเช่นแบบของนาโปลีใช่ไหมที่ไปจอร์เจียแล้วไปเจอวาลัสซิเกเลียมาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเขาจะไป scout กันเยอะมากๆซึ่งต้องบอกว่า ทีมนี้ที่ซื้อตัวเจ้าหนู <laughs> ยิวสันเบเนตมาเนี่ยก็มี scout อยู่ที่คอสตาริกาเหมือนกันนั่นก็คือทีมซันเดอร์แลนด์นะครับเพราะว่าหลังจากที่เขานะครับผมเจ้าหนูยิวสันนะโชว์ฟอร์มได้เพียงแค่ 35 นัดนะครับผมกับสโมสรเฮเลเดียโนเนี่ยในวัยเพียงแค่ 17 ปีนะ 17 ปีลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัด ยิงได้ 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ถือว่าเยอะเลยถือว่าเยอะมากๆเลยสถิติดีมากแล้วก็บอกว่าน่าสนใจมากซันเดอร์แลนด์แมวดำเราเนี่ยแหละไปเห็นฟอร์มแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอายุน้อยน่าสนใจน่าเอามาปั้นก็เลยควักเงินนะครับจำนวน 2.5 ล้านยูโรนะครับจ่ายให้สโมสรเฮเลเดโนแล้วก็ไปคว้าตัวเจ้าหนูยิลสันเบเนตมาได้ในฤดูกาลนี้นี่เองนะเพิ่งฤดูกาลนี้เขาเพิ่งย้ายมาในอังกฤษเลยนะครับแล้วก็เซ็นสัญญากันยาวทั้งหมด4 ปีนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโอเคในช่วงแรกก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงกับยูซันนะเพราะว่าแบบโอ้โหมันเป็นการค้าแข้งต่างแดนครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับเขาเกิดและโตที่คอสตาริกาแล้วก็ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยแต่ว่าการที่ย้ายมาอังกฤษในครั้งนี้มันก็ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหญ่มากๆของเขาก็แล้วกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยโอเคเขาอาจจะไปเริ่มต้นที่ทีมสำรองกับซันเดอร์แลนด์ก่อนแต่ว่าเพียงแค่ไม่นานเขาก็สามารถมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่จนได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เขาก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวหนึ่ง เรียกว่าเป็นตัวเลือกแรกๆกันแล้วกันนะครับของซันเดอร์แลนด์ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ปัจจุบันนะเขาลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์นะครับไปแล้วทั้งหมด9 นัดนะครับยิงไปได้1ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าในวัยเพียงแค่18 ปีเนี่ยก็ถือว่าเข้าใจได้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในนามทีมชาตินะก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นคนที่แบบมีศักยภาพเยอะมากเนี่ยทำให้เขาติดทีมชาติคอสตาริกามาแล้วทุกชุดนะครับ U13 ติด U15 ติด U17 ติด U19 U21 ติดจนกระทั่งในปี 2021 นี้นะครับเขาเพิ่งติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยและกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของคอสตาริกาที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ 17 ปีกับอีก 6เท่าไหร่วะ10เดี๋ยวนะ17 ปี 364 วันก็คือเกือบ 18 แล้วอะนะครับผมซึ่งก็แบบโอ้โหถือว่า เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของคอสตาริกาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าด้วยฟอร์มที่มันอาจจะโอเคอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากแต่ potential ของเขาเนี่ยศักยภาพของเขามันมีนะครับก็เลยทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติคอสตาริกามาลุยฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรารู้กันว่าคอสตาริกาก็พูดตามตรงว่าอาจจะแบบลุ้นยากหน่อยลุ้นเหนื่อยหน่อยนะแต่ผมมองว่ากับเด็กคนหนึ่งนะครับที่อายุเพียงแค่18 ปีเนี่ยแต่การที่เขาติดทีมชาติมาลุยฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยนะครับผมมันน่าจะทำให้เขาได้ประสบการณ์บางอย่างไปจากการแข่งขันในครั้งนี้แน่นอนนะครับอาจจะแบบไม่ได้มากก็น้อยแต่ผมว่ามันต้องได้อะไรบางอย่างไปแน่นอนนะครับก็เลยคิดว่าเด็กคนนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาฉายฟอร์มได้ดีขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะได้ย้ายทีมมาเป็นสักทีมแชมเปี้ยนชิพแล้วก็อาจจะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกให้เราเห็นก็เป็นได้นะครับผมก็น่าสนใจมากนะสำหรับเจ้าหนูยิวสันเบนเน็ตนะครับผมก็น่าจะเป็นอนาคตเลือดใหม่ของ วงการฟุตบอลคอสตาริกาเลยก็เป็นได้นะครับผมแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าประวัติของน้องเนี่ยหายากมากๆจริงๆนะครับก็เลยอาจจะทำให้แบบประวัติดูน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าก็หามาได้เท่านี้จริงๆนะฮะผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งทีจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้านะจะเป็นใครจากประเทศไหนก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ